แต่ตอนนี้เนี่ยมาฟังเรื่องแรกสายของคุณเอนะครับบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเชียงใหม่นะฮะเมื่อปีนึงที่ผ่านมาโดยประมาณอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับคุณเอ
สวัสดีครับป๋าออส
สวัสดีครับเสียงดังฟังชัดเชียวคุณเอฟังอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ครับผม ที่ที่ที่บ้านครับผม
เชียงใหม่อะฮะ
อ่าที่กรุงเทพครับผมกรุงเทพฮะ
อ๋อกรุงเทพนะแต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ นะครับ
ครับผมมีเป็นบ้านของ พี่ๆที่รู้จักกัน
อ๋อ เรื่องเป็นยังไงเชิญฮะ
ครับครับก็ คือพี่ผมเนี่ยรู้จักกันคือในการค้าขายเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ
ฮะ
อ่านะพี่ป๋าออสนี่ก็คงจะชอบเรื่องนี้ พอสมควรนะฮะ
ฮะ
ก็ คือพี่ชายผมเนี่ยคนนี้เขาได้ได้พระ พระรูปองค์หนึ่งมานะครับแล้วมันได้มาแกเล่าผมฟังว่าแกได้มันมานานละ เป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นองค์ยืนนะครับเอ่อน่าจะยุคเอ่อเขาเรียกว่ายุคสุโขทัยยุคยุคกลางยุคยุคปลาย
ฮะ
อ่าเป็นเป็นปางยืนยืนเอ่อยืนยืนเอ่อห้ามห้ามห้ามญาติคือปางที่เอามือ ยกยกสองฝั่งใช่ไหมฮะแน่ใจ
ครับ
นะครับ ก็พี่ก็สูงถึงดูสวยมากเป็นพระที่ที่มีเอกลักษณ์ที่สวยแล้วก็ ความสูงเนี่ยประมาณ สูงมาร้อยหกสิบกว่า นะสัดส่วนนี้ครับก็เป็นเป็นพระรูปองค์ใหญ่เลยครับ
โอ้ใหญ่เลยเหรอฮะ ฮะ
เป็นปางที่สวยแล้วก็มือมือนี่ช้อยเลยนะสายตาคือเขาถ่ายรูปด้านด้านด้านหน้าแบบ เออหน้าตาท่านนี่แบบเหมือนคนมากคือมือมือชีวิตนะครับ
ฮะ
หน้าตาเนี่ย ผมถามว่า บอกว่า พระเนี่ยที่ได้มานานแล้ว ขายก็ไม่ได้ นะ ไปไปไปบริจาควัดก็ไม่ได้ผมถามว่าทำไมพี่
อ่า
บอกผมบอกบอกเฮียน่าดู ที่อย่างที่บอกผมบอกตั้งแต่แก
อ่า
ทำเกี่ยวพวกขายของเก่ามาเกือบเอ่อสามสิบกว่าปีว่าองค์เนี้ยน่าจะแรงสุด
ฮะ
เอ่อก็ถามว่าเป็นไงบ้างพี่แกก็เล่าแกก็เล่าฟังบอกว่า บอกว่าเรื่องแรกๆที่บอกว่า ตอนตอนที่ใหม่ๆนะฮะแกแกแกซื้อมาเนี่ยแกซื้อเพราะว่ามีมีคนมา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 ปล่อยเช่าแกนะ
ฮะ
ก็ก็ตอนนี้บอกว่าซื้อเพราะว่ารู้จักกับความเกรงใจกันนะที่สวยด้วยแล้วก็ ราคามันก็แปลกๆคือราคาถูก
ฮะ
อ่าเจ้าของคือเจ้าของเนี่ยเขาบอกเขาจะไปอยู่เมืองนอกเขาก็เลยมาทำให้เช่านะฮะ เรียกบอกว่า ก็ก็ให้เอาภาพเนี่ยให้ให้ลูกค้าหลายคนดูทั้งทั้งไทยทั้งเทศนะทั้งต่างชาติมาดู
ครับ
หรือว่าเนี้ยมาดูดูพระเนี่ยมาดูดูรูปเสร็จทุกคนตัดสินใจจะมาเอาเนี่ยแต่ว่าเนี่ยดูเสร็จโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูองค์จริงนะตัดสินใจจะมาจ่ายตังค์เนี่ย จะมีเรื่องแปลกครับอ๋อคือลูกค้าทุกคนมาถึงไม่เอา
อ่า อ่า
เมื่อมาถึงก็ไม่เอาแล้วงั้นโบถึงถึงก็หมกไม่เอาละ
อืม
แล้วก็ไม่มีไม่ไม่มีเหตุผลด้วย พี่ก็งงเขาบอกว่าเออ บอกว่าจะได้เสียแล้วจะจ่ายตังค์เนี่ย
คือประมาณว่าคุยกันจบแล้วได้
นะครับ
ได้เสียแล้ว
อ่าอ่าแล้วเสียแล้วนี้เรารู้ก็คือไม่ขายจบแล้วเนี่ย
อ่า
อ่าน่าจะมาทำสัญญาจะมาจ่ายตังค์กันเนี้ย
อ่า
ที่แกลเลอรี่เนี้ยก็ไม่เอา เอาซะอย่างนั้นแล้วพี่ผมก็บอก ลูกค้าก็ไม่พูดนะก็เห็นแต่ก็ เดินไปเลยคือโอเคผมไม่เอาละแล้วก็ไป
เออ
เป็นนี้เป็นนี้อยู่สี่ห้าครั้งครับแกก็แบบงงๆว่าทำไม
ฮะ
ทั้งพันพระที่สวยคือคุณเห็นรูปคือชอบเลยนะ
ฮะ
ผมชอบเลยเห็นรูปบุพระที่สวยมาก
อืม
อืมแต่คือองค์องค์องค์นี้มาคนเลยคือคือตัวเข้ามนุษย์เนี่ย คือสัดส่วนนี่มันได้หมดเลยฮะ
ฮะ
องค์สวยงามที่ได้หมดนะฮะแล้วก็พุทธศิลป์มือมือนี่ช้อยเลย นะฮะหน้าตานี่เป็นสุขสุขไทยเลย
ฮะ
เต็มที่เลย ซึ่งซึ่งจะบอกเก็งกำไรได้คือยังไงก็ได้ต้องขายได้แน่นอน
อืม
แต่แปลกไม่ไป
อืม
แล้วหลัง พี่เขาก็เลยเอาเอากลับไปบ้าน นะฮะไอ้บ้านเนี่ยความเนี่ยคือความน่ากลัวเกิดขึ้นเนี่ยคืออย่างนี้ แกบอกว่าบ้านไงเนี่ย ที่อยู่เนี่ย มันเป็นเป็นบ้านที่แบบว่าที่ข้างล่างข้างล่างชั้นชั้นชั้นล่างเนี่ยเป็นเป็นหน้าต่างล้อมรอบนะพี่
ฮะ
อ่าเป็นมันต่างล้อมรอบแล้วก็แกเอาพระองค์เนี้ย วางไว้ตรงหน้าต่างเลยตรงหน้าตรงตรงทางอ่า ตรงห้องของของโถงห้องเอ่อใครว่าไงห้องนั่งเล่นนะครับ
ฮะ
วางไว้คือวางตรงวางติดกับหน้าต่างเลย
ครับ
บอกว่าบอกคืนแรกอ่ะ ก็ สักสองทุ่มกว่านะฮะแกดูทีวีอยู่ข้างบนบนบ้าน
ฮะ
แกก็บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนหมามันหอนคือบ้านแกเลี้ยงหมาไว้สี่ห้าตัว
ฮะ
แล้วแกไม่คิดอะไรมันฮู้หมามันหอนแบบก็คือบ้านแกมันก็แบบ คือใกล้ๆจะใกล้บนดอยนะฮะเงียบนะก็หอนหอนฮู้แกก็ไม่คิดอะไรไง แกบอกพอสักสี่ทุ่มแกนอนนะ มันก็หอนไม่หยุด
อ่า
แล้วแกก็มองแบบ แกมองมันหอนเลยวะก็มองมาข้างล่าง หมาทุกตัวนะฮะหัวหมาก็อยู่หกตัว นั่งเรียงนั่งเรียงอยู่หน้าต่างครับแล้วก็หอนนะพร้อมกันนะ
หอนตรงมาทางตรงหน้าต่างที่ตั้งพระถูกไหม
ตรง ตรง อ่าตรงหน้าต่างที่ตรงนี้พระไม่รู้วางอยู่อะ
อ่า
หอนแกก็แบบ <laughs> เลยลงมาดู พอเปิดไฟปุ๊บก็ไม่มีอะไรหมาก็ไม่หอน ก็เงียบมันก็ก็เดินลงข้างล่างดูข้างล่างก็ไม่มีไม่มีคนไม่มีอะไรเลยฮะแกก็เดินเข้าอีก พอปิดไฟก็นอนอีกก็หอนอีก
อ่า
เป็นนี่กันทุกคืน แล้วแกบอกว่า
อืม
ก็คือที่นอนที่ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินข้างล่าง
อืม
ตรงโถงเหมือนคนเดินวนข้างล่างครับ แล้วที่แบบที่แกแบบที่แกแบบที่แกสงสัยมากก็คือตอนเช้าเนี่ย พุทธรูปเนี่ยเวลาวางเนี่ย คือ คือคือตอนที่จะวางเนี่ย พระท่านเนี่ยคือหน้านั่นน่ะยืนมองไปทางหน้าต่างใช่ไหมฮะ
ฮะ
แต่พอตอนเช้าพระพุทธรูปองค์นี้หันหน้ากลับมาในบ้าน
เออเออ
<laughs> แกบอกว่าแกบอกหันกลับมาคือในห้องโถงฮะ
เออ
คือมองในในห้องไม่ไม่หมุนไม่หันไปข้างหน้า อืม
เราฟังเรื่องคุณเออยู่นะคุณผู้ฟัง คือเรื่องเรื่องของเรื่องเนี่ย เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นกับกับพี่ ที่คุณเอรู้จัก มีพระพุทธรูป องค์หนึ่ง ที่ได้มานะครับเอ่อเป็นปาง ห้ามญาติสูงประมาณเมตรครึ่ง เมตรหกสิบอะไรประมาณเนี้ย คือสวยเลยแล้วก็ คนขายก็มาขายให้ราคาแบบหลุดหลุดหล่นหล่นไงแต่ก็มีมุมแหละครับไปได้ คนคนที่ ทำแลกเปลี่ยนอยู่แล้วก็เห็นมุมอยู่แล้วล่ะนะครับก็ พี่เขาก็เอาไว้ ทีนี้พอเอาไว้ส่งให้ลูกค้าดูปรากฏว่า คุยราคาดูรูปจบกันแล้วโอเคตกลงได้เสียกันแล้วได้เสียนี่ก็คือว่าตกลงกันในราคานี้แลกเปลี่ยนแน่นอน แต่พอมาดูองค์จริงปุ๊บ ไม่เอา คือโดยธรรมชาติเนี่ยพอจบได้เสียกันคุยราคาเนี่ยก็จะคุยจบกันสุดท้าย นะครับ และเห็นตัวจริงถ้าเป็นไปตามอย่างที่ส่งภาพ ส่งรูปให้ดูเนี่ยก็จะจบจ่ายตังค์ แลกแลกเปลี่ยนเลยอันนี้มันสี่ห้าลายผ่านหมดเลยนะครับ จนกระทั่งเอาไปไว้ที่บ้าน แล้วก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆหมาหอนเอาตั้งไว้ข้างล่างหันหน้าพระออกไปทางหน้าต่าง หมาหอนทั้งคืน นะครับนั่งเรียงกันหอนมาทางหน้าต่างนะครับเช้ามาเนี่ยพระหันหน้ากลับมาในบ้าน นะฮะถึงตอนนี้ คุณเอครับ
ครับครับพี่พี่ออนครับโทษทีครับพอดีที่สัญญาณไม่ดีครับโทษโทษจริงครับผม
อ่ะ ว่า ได้ต่อต่อคือ
ครับที่ต่อที่ว่าพระฉันเอ่อเอ่อ
หันหน้าเข้าบ้าน
เอ่อรู้ทางใช่ใช่เสร็จแล้ว
อ่า
พี่แกก็แบบ แกบอกเป็นเงี้ยหลายวันแล้วแกก็เริ่มสงสัยนะ แต่แกไม่คิดอะไรหรอกแกก็เริ่มรู้ว่ามันไม่มีแปลกๆนะฮะ อ่าแกก็บอกว่าแกก็บอกว่าอยู่ด้วยกันได้แกก็พูดตลอดขึ้นมาว่า เอออยู่ด้วยกันได้นะที่บ้านเนี่ย แต่อย่ามาทำอะไรที่บ้านแล้วกัน
อ่า
แกก็พูดอย่างนี้นะ แต่ที่บ้านไม่มีอะไรนะคือปกติคือทุกคนก็อยู่กันได้คือลูกแกอะไรเงี้ยเมียแกก็อยู่ไม่มีปัญหานะ
ฮะ
แล้วมีวันหนึ่งคือป้าข้างบ้านก็ถาม ก็ถามพี่ผมว่าเออ ตกกลางคืนเนี่ย กลางคืนน่ะมีมี บอกมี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 ญาติมาอยู่ด้วยเหรอเป็นคนแก่เงี้ย
อ่า
ประมาณ แล้วพี่ถามว่าแก่ไงฮะที่บ้านก็มีแค่มีแกแกกับแฟนไงแล้วก็มีลูกแกสองคน
อ่า
นะฮะแล้วก็ไม่มีใครอยู่ นะ เดี๋ยวคุณป้าบอกว่านี่เห็นว่าตอนดึกๆอ่ะ มีคนแก่มาเดินกันอยู่ในในห้องโถงอ่ะ
อ่า
คือบ้านคือบ้านมันเป็นหมู่บ้านติดๆกันนะฮะบ้านอยู่ตรงข้ามกันเขาเห็นก็มองเขาบอกว่าเห็น
ฮะ
บอก เขาบอกว่าเห็นยังไงบอกว่าเห็นแบบเป็นผู้ชายนะนุ่งเอ่อชุดนุ่งนุ่งขาวขาวเดินวนอยู่ในบ้านเนี้ย
อืม
นะฮะบอกไม่มีหรอก ผมมีบ้าผมมีเห็นอยู่เห็นทุกคืนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วก็หมาก็จะหอนคืนเงี้ย แกก็แกก็เริ่มแบบเริ่มสงสัยละ แต่แกก็เอากลับไป แกบอกงั้นก็แกก็ให้คนคนงานอ่ะ นิมนต์พระท่านกลับไปที่เกลลี่เหมือนเดิม
อ่า
ที่ร้านแก
อ่า
ก็เงียบบ้านเงียบเลยไม่มีอะไรหมาไม่หอนไม่อะไรเงียบปกติ
เออ
เออเสร็จแล้วมีวันมีวันหนึ่งแกต้องคือก็ต้องแกต้องเอา เออตอนช่วงแกก็ต้องเอาทยอยทยอยของจากร้านเพราะว่าตอนนั้นมีคนมาซื้อพระ เยอะมาก ที่เริ่มทยอยของจากร้านเพื่อเพื่อเพื่อจะ เพื่อจะปรับแต่งร้านใหม่ นะแกก็นิมนต์ท่านกลับอีก ก็เอาอีกก็เป็นอย่างนี้อีกคือมาก็เหมือนเดิมคือมา
เออ หมาหอน
หมาก็มาเรียงนั่งหนึ่งแถวหอนเหมือนเดิม
เออ
อืมแกก็เลยพูดเลยทีนี้แกพูดแก ไม่ไหวละแกเปิดประตูมา มาที่ที่ตรงห้องโถงบอกว่าเปิดไฟบอกว่า หลวงพ่อ ถ้าจะอยู่ก็อยู่ด้วยกันดีๆนะอย่ามา มากวนกัน ถ้ากวนกันเนี่ยผมจะเอาท่านเนี่ยไปไปไว้วัดนะ
เออ
พี่บอกว่าขายก็ขายไม่ได้
อ่า
นะฮะ อะไรก็ทำไม่ได้ พี่เชื่อผมพูดแป๊บเดียวนะครับผมขึ้นไปนอนนะไม่เคยหอนเจ็ดวันเงียบเลย
เออ
ขู่ขู่ว่าจะไว้วัดคือไม่ให้ไว้บ้านนะ จะไว้วัดไม่ไม่เคยหอนเลยเงียบเงียบเลยครับ
เออ
แต่แปลกหนึ่ง ตอนคือ แฟนแกนอนแฟนแกฝัน
ฮะ
มันเขาฝันแกฝันว่ามีคุณลุงคนหนึ่งมันเขาฝันบอกว่า อย่าอย่าอย่าเอาฉันไปเลย บอกฉันอยู่อยู่ขออยู่นี่เหอะอะไรเงี้ย
เออ
แต่แต่แต่พี่ชายผมไม่เคยฝันนะไม่เคยมาฝันพี่ผมเลยว่าไม่เคย หอนไม่เคยนะแต่ว่าเข้าฝันคนข้างๆคือมันเข้าฝันแฟนแก
อ่า
ว่าไม่อยากอยู่ด้วยไม่อยากไป
ฮะ
อ่าทุกวันนี้ยังอยู่เลยอยู่ที่บ้านเนี่ยแกบอกว่าทุกวันจะไม่ไม่หอนแล้วไม่ไม่เบาๆนานๆที แกบอกได้ไงครูว่าจะจะไปวัดที่ไม่เคยหอนเลยไม่เคยไม่เคยมีไม่เคยมีแรงแสดงปฏิหารไม่เคยแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดูเลย
คุณ คุณเอ ผมถามหน่อยสิ
จะนานๆทีฮะ
ผมสงสัยนะ
นานๆทีทีแบบนานๆมันเสียงหมาหอนทีจะไม่ไม่บ่อย
สงสัยนะคุณเอ
ครับ
อาจจะเป็น พระของของตระกูลอะไรอย่างนี้ป่ะที่แบบสร้างหล่อแล้วแบบถวายวัดอาจจะมีผงเถ้าอัฐิของ ญาติผู้ใหญ่อุดไว้ข้างใต้ป่ะเป็นไปได้ป่ะ
ครับผมผมไม่แน่ใจเนี่ยพี่หมูว่า <coughs> เป็นพี่หมูว่าเผาเนี่ยได้คือได้มาจากจากจากเออจากตระกูลชั้นสูงครับคือเขาเขาเขาจะไปเมืองนอกเขาจะรู้ว่ามาแค่ได้ว่าได้มาตกทอดมา
อ่า
เป็นเป็นเป็นศิลปะสุโขทัยที่ซึ่งที่สวยมากแล้วก็ ผมเคยส่งภาพเนี่ยให้ ให้พี่เก่งดูนะให้น้าเก่งดู
อ่า
นานละในหนึ่งช่องเนี่ยภาพเนี่ยภาพภาพเนี่ยแล้วผมโทรศัพท์เปลี่ยนศัพท์ใหม่ภาพที่หายไปละ ผมจะหาให้ดูอยู่
อ่า
สวยมากถ้าสตอเห็นสวยมากภาพนี้สวยมาก ไอ้คนถ้าคนเล่นพระพระพวกพระพระบูชาจะรู้เลยว่าพระนี้คือพระที่สวย
แรงไหมอะ
ฮะ
แรงไหม
โอ้ ก็ก็ศิลปะเอ่อสุโขทัยครับ
อืม
ยุคยุคยุคเอ่อยุคยุคไม่ยุคที่บอกว่ายุคกลางๆยุคปลายเนี่ยครับก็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 คงเป็นเลข
ปกปกติ ปกติเขาจะตีกันเป็นหน้าตักป่ะเป็นนิ้ว
หลัก อ๋อโอ้ยนี่เป็นเป็นเป็นพระผู้ชายยืนครับถ้าเป็นหน้าตักเป็นองค์นั่นสิงห์นะพระสิงห์หนึ่งครับ
อันนี้เป็นยืนไงจะ จะ จะจะตียังไงอ่ะ
เขาสิงแสนนะ ฮะ
จะตียังไงอ่ะ ถ้าเกิดไม่หน้าตักไม่ได้ตีเป็นนิ้วอันนี้จะตีเป็นเป็นเป็นฟุต
ก็เห็นว่าผู้ชายสวยอ่ะถ้าสุโขทัยสวยก็
อืม
ถ้าไม่ ก็ ก็ว่าเป็นแสนนะเริ่มต้นมันก็แสนกว่าล้านเนี่ย
อืม
ก็จะสวยนะเพื่อแบบกิ๊บๆเลยมันเคยเห็นขายอยู่ก็เป็นล้านนะครับขายซื้อขายในตลาดเลย
อืม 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 แต่ไม่ได้ขายนานแล้วนะโอ้ราคาหลุดหลุดนะราคาทุนนะ
เป็นพระนี่พระที่สวยครับ ครับแต่ว่าก็คืออย่างที่บอกบอกว่าเวลาทุกคนมาดู
เออ
ก็เห็นลูกอยากได้หมด
ผมผมผมเชื่อนะ
แต่ไม่เอา
ผมเชื่อผมเชื่อว่าว่าว่า เอ่อคุณลุงแกไม่ไปแกเลือกเหมือนเหมือนที่เราเคยได้ยินว่าพระเลือกเจ้าของอะครับคุณผู้ฟัง อันเนี้ยเราเรามองว่าเป็นหลวงพ่อแต่ว่าไม่ใช่หลวงพ่อหรอกแต่อาจจะเป็นอาจจะเป็นอย่างที่ผมบอกก็ได้ว่าเอ่อเป็นพระพระที่ทำถวาย
ครับ
แล้วก็ข้างล่างอาจจะมีเถ้าอัฐิหรืออะไรก็ไม่รู้อะที่ติดมากับองค์พระ ก็เป็นได้นะ
ครับแต่แต่อยู่ก็แต่แต่พี่บอกว่าแต่พี่บอกว่าตั้งแต่แต่ส่วนใหญ่วันพระจะมีคือวันพระจะจะมีบ้างคือมีหอนบ้างแต่ว่าคือคือถ้าพี่พูดไปของไปอ่ะ
อืม
คือเขาก็ฟังนะเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากไปเขาอยู่นี่แต่ว่า พี่ว่าก็คืออยู่ก็ไม่มีปัญหา
อืม
คือพี่ผมก็พูดเลยตรงว่าเขาเจ้าของบ้านอยู่ผมชอบชอบใจที่ผมพูดว่าผมเป็นเจ้าของบ้าน
อืม
ว่าถ้าอยู่บ้านผมเนี่ยท่านก็ต้องพูดประมาณว่านะ
อืม
พี่ว่าถ้าอยู่บ้านผมว่าท่านเกรงใจครอบครัวบ้าง
อืม
ไม่ใช่แสดงอิทธิฤทธิ์บ่อยๆ
คือคือคือคุณลุง ท่านก็อาจจะไม่ตั้งใจล่ะ
แต่พี่ผมพูดโหดแหละผมชอบอ่ะคือพูดแบบพูดตรงๆเลยแบบเกิดเริ่มรำคาญแล้วหมามันหอนทุกคืนแล้วมันนอนไม่ได้ไง
อ่า เออข้างบ้านเขาก็นั่นนะก็เข้าใจเข้าใจ
เออมันอยู่ไม่ได้คือมันมันหอนคือคือคือสมมติว่าอาจจะไม่ตั้งใจหรือว่า เดี๋ยวคือไปแซงบ่อยๆมันก็ไม่ไหวนะคือเราก็พักผ่อนเนี่ยพี่เขาก็ไม่กลัวผีหรอกเขาบอกว่าเขาบอกว่าเออถ้าอยู่ด้วยกันน่ะก็ต้องเหมือนเขากันบ้างอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
ถ้าเราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขู่ว่าเดี๋ยวไปปล่อยไปไปไหว้วัดนะเงี้ยพูดว่า
โอ้ แต่องค์แหมนะอย่างว่า
ถ้าหลวงพ่อไม่ไม่ให้เกียรติกันไม่เคารพกันเดี๋ยวผมเอานิมนต์ท่านไปไหว้วัดนะเงียบเลยไม่หอนเลยหมาหยุด
เออ แต่ว่า
ไม่เคยครับ
โอ้โหองค์เป็นแสนเป็นล้าน แหม
ครับ
ผ่อนสักหกสิบเดือนได้ไหมล่ะ
ก็แต่แปลกลูกค้ามาซื้อก็ไม่เอางงมากเลยเห็นลูกมาถึงไม่เอาเหมือนกัน
อืมอืมอืม
อืมครับผม
โอเค
ก็เรื่องมันนี้ครับตอน
ฮะคุณเอก็เป็นประสบการณ์แหมถ้าเราวันอาทิตย์นี่ถือเป็นประสบการณ์เลยนะ <laughs> โอเคขอบคุณมากคุณเอ
ครับผม
สนุกเชียวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม